เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
สำหรับใครจะฟังโลมาไม่ใช่ปลาอ่ะได้เดี๋ยวจัดไปรอสักครู่นะคะสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังที่บอกว่าขอบคุณนะครับที่รายงานราคาน้ำมันวันศุกร์เพิ่งเติมเต็มถังเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนจะอัดให้เต็มอีกก็เพิ่มไม่ได้คุณผู้ฟังคะน้ำมันล้นนั้นก็ไม่ดีนะคะรถน่าจะถลอก บางทีเราต้องเพลาๆบ้างเพราะฉะนั้นนะคะพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นตอนตีห้าวันนี้ถ้าใครผ่านปั๊มเติมได้ขึ้นห้าสิบสตางค์ค่ะสำหรับ โซฮอลอะไรพวกนี้นะคะดีเซลก็คงที่กันต่อไปและแน่นอนเราให้ความสำคัญกับเรื่องที่คุณผู้ฟังบอกเพราะหนึ่งเราก็เป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจของคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมาฟังทางนี้มาถ้าเกี่ยวกับเรื่องของเงินเรื่องของธุรกิจมาน้องเอ้ยมาฟังกันดีแรงแบบไม่เกรงใจใครสำหรับเจ้าของธุรกิจรายย่อยค่ะถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากขยายร้านอยากเพิ่มยอดขายอยากได้เงินก้อนมาต่อยอดธุรกิจธนาคารออมสินเขามีทางออกนะคะสำหรับสินเชื่อธุรกิจรายย่อยที่อัดแน่นด้วยข้อเสนอพิเศษมากมายดอกเบี้ยพิเศษนานหกเดือนแรกกู้วงเงินได้สูงสุดหนึ่งล้านบาทผ่อนสบายได้นานสิบปีและพิเศษนะคะ คือปลอดชำระเงินต้นหกเดือนสมัครได้เลยนะคะคุณผู้ฟังสามารถไปสมัครที่ธนาคารออมสินทุกสาขาได้ตั้งแต่วันนี้เลยเป็นต้นไปและจะจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกถ้าคุณสนใจที่จะสอบถามรายละเอียดนะคะคุณลองเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่า จี เอส บี Call Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้นะคะคุณผู้ฟัง เพราะทุกเรื่องคือเรื่องที่จำเป็นค่ะคุณผู้ฟังและเราทุกอย่างคิดเยอะๆอ้อมเชื่อเรื่องของการคิดให้รอบคอบคิดช้าๆแต่เมื่อจะลงมือทำ เราทำให้เลยเต็มที่ค่ะคุณผู้ฟังในทุกสิ่งนะ
ก็รู้แค่